มีหลักธรรมะสั้นๆเกี่ยวกับการปฏิบัติ จะนำมาฝากกัลยาณมิตร ผู้ที่ยังฝักใฝ่ในธรรมของพระบรมศาสดาเพื่อจะนำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อการถ่ายถอน ความยึดมั่น ถือมั่น ออกมาจากกายออกมาจากใจ นะ ที่จะนำเสนอในโอกาสนี้เป็นเรื่องของการ ปล่อยวาง การปล่อยวาง นั่นคือ ปุถุชนธรรมดาเนี่ย ที่เกิดมาเนี่ย เกิดมาแล้วก็ มาเขาเรียกว่ามาสะสมสร้างสมการยึดมั่นถือมั่น นะ ให้เพิ่มขึ้นมาเป็นลำดับ นะตอนเกิดมาเป็นทารกใหม่ๆเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นยังไม่ปรากฏเท่าไหร่ เพราะกระแสปฏิจจะยังไม่เดิน นะกระแสปฏิจจะจะเริ่มทำงานเมื่อ มนุษย์ นะปรากฏ ความรู้สึกคือเวทนาขึ้นในจิต นั่นก็คือความพอใจไม่พอใจความยินดีความยินร้าย ตรงนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้น ของการ ที่กระแสปฏิจจะจะเริ่มเดิน เมื่อกระแสปฏิจจะเริ่มเดิน ความยึดมั่น ความยึด นะในเรื่องต่างๆในสังขารทั้งหลายก็เริ่มปรากฏ ก็จะเริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นการปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ยกเว้นผู้ที่บำเพ็ญเพียรบารมีมา ยาวนานนะความยึดมั่นถือมั่นก็จะลดลงไปตามลำดับ ของการปฏิบัตินะ แต่ถ้าเอาเริ่มต้นที่ยังไม่เคยปฏิบัติเลยเนี่ย ยังไงก็ยังมีความยึดมั่นถือมั่นปรากฏ อย่างเช่น ถ้าเป็นเด็กเลยจากทารกมาหน่อยนะ ถ้าเด็กหิว แล้วก็ได้ ถูกป้อนนมโดยพี่เลี้ยง พอทันทีที่ ดื่มนมลงไปแล้วนมนั้นมันจืดมันไม่เป็นไปตามที่เด็กต้องการเด็กก็เกิดความไม่พอใจ พอเกิดความไม่พอใจ ถามว่าใครไม่พอใจ ก็เด็กนั่นแหละไม่พอใจเนี่ยนี่คือความยึดมั่นถือมั่นได้ปรากฏแล้ว นะ อย่างนั้นเมื่อมีเวทนาปรากฏเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่า ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนก็เกิดแล้ว นะเพราะฉะนั้นการ ที่จะปล่อยวาง จึงไม่ใช่ เรื่องที่จะกระทำกันง่ายๆนะ ตอนนี้การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายในใจในสังขารทั้งหลายในขันธ์ทั้งห้าในรูปในนามเนี่ยนะตามบทบัญญัติต่างๆเนี่ย นะ โดยแท้จริงแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นผล มาจากการบังคับ นะ โดยอาศัยอำนาจของสมาธิ ตัวสมาธิเนี่ย จะไปบังคับให้ปล่อยวางไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ แต่จะ บังคับโดยการ กดข่มเอาไว้อันนั้นได้ นะแต่พอมาอำนาจของสมาธิเสื่อมเมื่อไหร่นะความยึดมั่นถือมั่นก็กลับมาเหมือนเดิม และยังจะทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมเพราะมันถูกกดเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นการปล่อยวางที่แท้จริง ไม่ได้เป็นการบังคับโดยอำนาจของ สมาธิ สมาธิเป็นแค่กำลังนะเป็นแค่กำลัง ส่งเสริมสนับสนุน นะให้ปัญญาไปจัดการ นะในเรื่องของการปล่อยวางนะ ตอนนี้การปล่อยวางต้องเป็นผลของการรู้แจ้ง รู้แจ้งของอะไรด้วยอำนาจของปัญญาเท่านั้น ปัญญาจะต้องเข้าไปรู้แจ้งว่าสิ่งที่มันจะต้องปล่อย ว่ามันเป็นยังไงมันมีธรรมชาติของมันยังไง อย่างเช่นเราจะปล่อยวาง ในสิ่งที่เรียกว่า รูป นะปัญญาก็ต้องเข้าไปรู้แจ้งว่ารูปนั้นเป็นไง รูปนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป รูปนั้นไม่เที่ยง รูปนั้นเป็นทุกข์รูปนั้นเป็นอนัตตา ถ้าจะปล่อยวางนาม นะก็ต้องเข้าไปรู้แจ้งว่านามนั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นามนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเมื่อรู้แจ้งธรรมชาติของรูปของนามตามที่เขาเป็นจริงแล้วเนี่ยก็จะเกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในรูปในนามนั้น เมื่อเบื่อหน่ายก็ย่อมคลายกำหนัดเนี่ยคลายกำหนัดนี่แหละคลายเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นละเริ่มคลายออกคลายออกคลายออก นะพอคลายกำหนัดดับไม่เหลือไอ้ตรงดับไม่เหลือนี่แหละคือการปล่อย นั่นทุกอย่างที่อยู่ในมือมันจะร่วงพลอยลงสู่พื้นทันที นะ และสุดท้ายเมื่อดับไม่เหลือซึ่งความยึดมั่นถือมั่นก็สลัดคืน ก็คืนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับธรรมชาติไป นะ ตอนนี้การคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้ธรรมชาตินั้นนะเราก็ไม่ได้คืน นะกายใจให้ธรรมชาติไปโดยตรงเราก็ยังใช้ปกติแต่เราคืนความยึดมั่นถือมั่น ว่าปกตินะ กายใจ นะรูปนามหรือว่าขันธ์ทั้งห้ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่เขาให้ยืมมา แต่เราไปเหมา นะไปเหมาว่ามันเป็นของเรา มันเป็นตัวตนของเรานะว่ารูปนั้นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้น เป็นของเราเป็นเรา ตรงนี้เป็นการตูนะเอาธรรมชาติ ของธรรมชาติมาเป็นของเรา เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติ การเจริญภาวนาก็เพื่อการปล่อยวางในสิ่งที่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น สรุปว่าการปล่อยวาง นะในรูปในนามในกายในใจในขันธ์ทั้ง5แท้จริง นะไม่ได้เป็นผลของการบังคับโดยอำนาจของสมาธิ แต่ต้องเป็นผลของการรู้แจ้ง ในความเป็นจริงของธรรมชาติเหล่านั้นด้วยอำนาจแห่ง ปัญญาเท่านั้น นะตอนนี้ขอให้เรา รับทราบกันไว้นะว่าสมาธิ มันไปปล่อยวางอะไรไม่ได้ ต้องเป็นปัญญาที่เข้าไปรู้แจ้งเท่านั้นสมาธิเป็นแค่กำลังเป็นแค่หนุน นะให้ปัญญาได้ทำงานนะ ตามความนะเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้นะ นี่คือธรรมะนะในการปฏิบัติที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไปนะที่สำคัญให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ